การมีเพื่อนที่ดีก็เหมือนยารักษาโรคที่ดีที่สุดของชีวิต ลองจินตนาการดูนะครับว่าชีวิตเนี่ยเป็นการเดินทาง เส้นทางที่เราเดินเนี่ยบางครั้งก็ราบรื่น บางครั้งก็ไม่สม่ำเสมอ บนเส้นทางนี้เราพบกับประสบการณ์ต่างๆ ที่หล่อหลอมเราท้าทายเรา และผลักดันให้เราถึงขีดจำกัด แต่เช่นเดียวกันการเดินทางอื่นๆ นักเดินทางที่เราพบผู้ร่วมทางที่เดินเคียงข้างเรา สามารถสร้างความแตกต่าง ระหว่างการเดินทางที่ยากลำบากและการผจญภัยครั้งหนึ่งในชีวิตได้นะครับ เพื่อนที่ดีคือเพื่อนร่วมทางที่เปลี่ยนการเดินทางของเราให้เป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์และเติมเต็มยิ่งขึ้นลุงตี่ว่าการมีเพื่อนที่ดีมันก็เหมือนยารักษาโรคที่ดีที่สุดของชีวิต การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าบุคคลที่มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่แน่นแฟ้นมักจะมีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดีขึ้น เพื่อนที่สนับสนุนให้เราดูแลตัวเอง เพื่อนที่สนับสนุนให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดที่เรารับรู้ และมุ่งมั่นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า พวกเขาจะอยู่ที่นั่นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของเรา และเพื่อปลอบโยนความพ่ายแพ้ของเรา อย่าลืมนะครับว่ามิตรภาพไม่ใช่ถนนเดินรถทางเดียว มันเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน การให้และการรับ การจะมีเพื่อนที่ดีนั้นจะต้องเป็นเพื่อนที่ดี นั่นหมายความว่าการฟังไม่ใช่แค่ได้ยิน มันหมายความถึงการเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจ ไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์อย่างไร เขาก็จะพร้อมที่ยืนเคียงข้างคุณ และเราจะสร้างเพื่อนที่ดีเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ ลุงตี่ว่ามันเริ่มจากรอยยิ้ม การชมเชยจากใจจริงของเรา การเสนอความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การเติบโตผ่านประสบการณ์ที่แบ่งปันกัน การใช้ชีวิตร่วมกัน ได้รับการเลี้ยงดูไว้วางใจและการเคารพซึ่งกันและกัน การเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ความเอาใจใส่ และการคำนึงถึงอย่างสม่ำเสมอ ถ้าใครมีเพื่อนที่ดีจงรักษามิตรภาพของคุณไว้นะครับ เพราะมันจะเบ่งบานกลายเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่ค้ำจุนชีวิตเราได้ เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อเรามองย้อนไปบนเส้นทางที่เราเดินมา มันไม่ใช่ระยะทางที่เราพิชิตมาด้วยตัวเราเอง แต่เรามีเพื่อนที่เดินทางไปกับเรา หากใครดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ลองบอกสิครับว่าคุณมีเพื่อนที่เข้าใจคุณเลยจริงๆกี่คน เพื่อนที่คอยสนับสนุนคุณให้คุณไปสู่เป้าหมายกี่คน มีชื่ออะไรบ้าง แท็กไปหาเขา และอย่าลืมขอบคุณว่าเขาคือมิตรภาพที่ดีสำหรับคุณเสมอมา อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO